สบายดีพี่น้อง พ้อกันสองน้องน้ำ
สบายดีพี่น้องขูดกินเฮ็ดสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีสวยๆลูกนักเรียนอ่ะสวัสดีสวยๆไม่ใช่สวัสดีไปลุงสวัสดีใหม่นี่พี่แดนทำสวยๆสวัสดีครับแก้มทำยังไงอืม
ทีมงานขูดเทสนี่ก็โบ้ย อ๋อ แก๊มนี่มาเที่ยวฝั่งลาวครั้งแรก
ครับนี่ก็พี่ดาวถามนะ
ก็แค่แหละ
ครั้งแรกของนาง
อ๋อ
อยากขาย อยากเยี่ยมเลย
อยู่ อยู่นำเจ้าแต่ยังน้อยๆบ่
หกเดือน
อ๋อ อยู่นำน้าสาวเลี้ยงแต่หกเดือน
อืม เลี้ยงคู่กันมา
อ๋อ
เลี้ยงซ่ากันมาสามคนเนี่ย
แกบันดาลกด
อยู่บ้านเดียวกันเนาะ
นี่อยู่อยู่ด้วยกัน
เลี้ยงกินนำกัน อืม
ใหญ่เด้
เลี้ยงกินนำกัน
โตแล้ว
โอ้เป็นบ่าวแล้วอันนี้ก็ที่เป็นสาวแล้วบางค้าก็จำสำค้าเม
โอ้โห <laughs>
โอ้
กินเก่งขนาดนี้เนาะ
นมตัวละสองกล่อง
เทนกี่ขวบแล้ว สิบเอ็ดขวบเหรอ แก๊มมาสิบขวบ
อืมน้องน้ำเก้า
อ๋อ เก้าสิบสิบเอ็ด <laughs>
ปกตินะอันปกติอ้ายนะอ้ายเนี่ยสิปหาแก้มปสี่แต่ว่าไปเขาพร้อมกันเด้เลยได้ขึ้นห้องนำกันเรียนก่อนอายุ
อ๋อ อืม
อ้ายไปโรงเรียนน่ะอยากไปน้ำแก้มน่ะก็เลยไปเขาพร้อมกัน
ไปเรียนได้นำกันอีกบัดนี้
ก็เลยไปเรียนนำกันเลยขี่ให้ขี่ให้ตัดผมนะ
ผู้ใด
แก้มนะ
อ๋อ
โดนตาตู่ตอนนี้หน่อยนะตอนอยู่โรงพยาบาลนะเพน
ไม่รู้ แต่ก่อนแม่มันตัดผมไม่เป็นแม่มันโกนหัวให้ หนูก็โดนโกนหัว
ก็เหมือนหนูแหละแม่จัดผมไม่ได้ตัดสามวัน
เป็นลูกของป้าบ่
อืม
อ๋อ
เอื้อยของของน้องเทน
เอื้อยเอื้อยของละบ่าวนก
อืมเอื้อย
ได้ลูกคนเดียวนี่ติ
วันนี้ลูกสามคนมาแล้วเธอนะ
อ๋อ
หาลูกกกับลูกกลางมาอยู่น้ำพ่อเขา
อ๋อ คนนี้ลูกหละ
อันนี้ก็อีกพ่อหนึ่ง
อืม
ผัวสองผัวสองลูกสาม
อืม
มันสองอยากมาเห็นได้อยากมา
ทำพาสปอร์ตบ่ จักมื้อ
สองมือได้
สองมื้อทำพาสปอร์ตได้พี่น้อง
ไปมันทำวันที่สองวันที่สี่ก็จะกระส่งมา
ฟัง
จะไปหอนหันปูดำนี่
บ่มีเนาะ เราเคยไปเขาขายแต่เป็น เป็นกล่องนมผง
ขายแต่นมพงบ่
เออ นมอันนี้บ่มีขายแล้ว
ลาซาวว่ะคือต้องได้ไปเซเว่นเซโนให้ระบาวร่อนเบิ่งหายบันมันผ่าน
อ๋อ ก็แชตให้
ถ่าย ถ่ายเนี่ยไปให้มันเบิ่ง
อืม
ไปสิยังลงมายังเผื่อสมมุติว่าวันศีลระบาดไปร่วมสุกะ
เออ
อาร์ตถ้ามันมีหั้นนะ
โอเค อืม
เสียค่า
เออมันก็สิได้เรียกกันแหละ
มันสิแพงปานใดเดะ
แม่งก็สร้างของมันนะมันมีอยู่ในลาว
อืม พอแต่มันมีอยู่ลาวเราน่ะ
หาซ้ายใน
อืม
พวกเราส่งมาในไทยแบบ
มันแพง
สี่
ซ้ายแหละ
ห้าร้อยเดะ
เลยเนาะ
อยู่ไทยน่ะ
น่ะ
ขนาดเราสั่งนมสามร้อยปลายมันกล่องสองร้อยหั้นเดะสองร้อยมิลลิลิตรน่ะ
อืม
ก็ห้าร้อยแหละก็ฝาก
นะส่งไปให้มาร่อนเบิ่งมันมาเซโนบ่อยเด้
อืม
เออแล้วว่าเบิ่งให้ดูนมจืดอันแล้วจะซอยแบบนี้มีบ่ในเซเว่น
เขาอั่นเขาเบาด้านี่ผ่านอยู่อะเซโนน่ะ
ห่วยไปรวม
ไปรวมนี่ผ่านเซโนอยู่
ก็ผ่านแหละ
เพิ่นบ่เคยแวะเซเว่นอยู่ซะ
ถ้าเราเคยแหวะมันก็บ่ไกลกันติ
อ๋อ นมก็หายากซื้อยากพี่น้องเอ้ยคนลาวเขาเจ้าบ่กินกันเนาะ
อันนี้ก็ห้าสามสี่ห้า
ขนาดอยู่ จังหวัดสุรินทร์นั่น
มันมีแต่กล่องใหญ่เขาเจ้าบ่เอามากล่องน้อยเขาเจ้าว่ามันสิมีมันสิมีสามสามขนาด
อืม อืม แม่น
ก็สิแม่นแล้วขนาดนั้นเขาซื้อหกหาแพ็คละห้าสิบเนาะอันนี้สามสิบสามสิบสอง
เห็ดปวกหยังเกาะเห็ดปวกเขาดอหรือแนวใดเกาะ
มีพวกกิ๊กบ่
หรือจั่งใดสั่งดินบ่เนาะ
ตอนนี้ตอนคิดแบบ
ไปฟ้ามาเก็บตอนเช้าน่ะสิงามอยู่แล้วนี่
งามคันเก็บแล้วขูดโลดนี่สบายเลย
อืมเผื่อเขาสิมาแต่หน้าเนาะหากันนะ
อืม
ตอนอายชุดมาตัวนี้กินเดี๋ยวนี้กิน
นี่
<laughs>
มันมาทำกินนะ ยังมื้อเช้ากับไข่ไข่ให้ต้มไข่ให้กินดอกน้อยนึงได้แล้วมันให้มาเบิด
อย่าโคมันยินโออิชิเสียพาติไขมาบ่ก็
มันก็กินเขาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
จู้ออกรถเบิด <laughs> ได้กินพาเดียวโออิชิเบิดขวด <laughs> เลย
หากับตื่นมาเป็นหวัดเป็นไอ
มันว่ามันอยากกินอัน
อืม
กินเขานะ อืมกินกับซีนดอก คือว่ามันเป็นช่วงช่วงบ่มาทำ เออมันเป็นช่วงๆมันนั่นแหละวันนี้กินเนาะ
เอากินบ่ก็คือเฮาแหละกินข้าวไปก็บ่อิ่มบ่บ่แซ่บว่ะ
อืม
มันร้อนมันแดดมันหนาว
เออใครบ่กินเนาะนี่เอาว่ากินไข่แต่มันกินนั่นกินนี่ใช่ไหม
กินเหรอ
อืม
มันไปกินมันเขากันเลย
อย่าแล้วบ่กินแล้ว
เข้าแปดเดือนห่อนแปดเดือนเต็มมันก็อยากกินซีเรียลปรับโลด
อืม
มานี่ อืม อืมก็ไปติดต้มข้าว
นี่แหละมันกินอยู่บางหน่อยนี่นะ
บ่บ่
ข้าวต้มเด้
อย่างเดียว
ข้าวต้มกินอยู่
เดี๋ยวไอ้จะต้องเจ็บ
นั่นเอาเอาให้อ้ายแล้วนะเอาเอาให้อ้ายแล้วนะ
อะไรไม่รู้
ข้าวต้มใส่แครอทใส่หยังให้มันเรื่องมีวิตามินสู้ๆมาแครอทฟักทองมึงดู
น้ำหอมไหม น้ำสีกินบ่
อืม
ได้พอไปส่งชื่อเขาเจ้ามาก่อน
บักหายไปเลย
แต่ช่วงน้อยๆน่ะให้กินอยู่เดะ
มันกินอยู่สะแน่
กินต้มให้กิน
กินโลดแหงกันแหงกันมันบดมันละลายไว้กว่าข้าวข้าวเหนียวเฮา
อืม
เบิ้งไม่สิบอก
มันบ่กินนมกับมันกินนมบ่อิ่มค่ะมันกินแต่ข้าว เอาหาเนี่ยมาเติมเอา แครอทหมากฟักทอง
ไว้ใส่
ใส่ไข่ก็สิกินบ่ต้มใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่หมึกอึบักห้ำหมักคือยังไง
กิน
ไข่ก็ใส่แต่ไข่แดงได้
อืม
ดูสิไปดูลูก
เบิ่งปลาเข็งเพิ่นก่อน เลี้ยงปลาเข็ง
เที่ยงจะลงมาตายเลย
ปลาเข็งก็บืดออกมาหั้นตายแถวเดิน เลี้ยงปลาเข็ง <laughs> อันนี้แหละพี่น้องนี่ปลาเข็งนี่นี่เพิ่นเลี้ยง เข็งนา สุกไปแล้วข้าวเพิ่นก็บ่เฮิงก็สิได้เกี่ยวแถวนี้ ข้าวเจ้ายังส่ำกันอยู่ครับ ทางนั้น
ถามพอยร้านโน่นนมนะเผื่อมันกินใหญ่น่ะหนาไปอะไรคำนี้ก็ให้เขาขาเขาซื้อ
อืม
สี่หาแพ็ค ไทยก็เฮาไทยก็เฮาผางมาจากไทยนะมันแพง มันน่าซีมีบ่ซีเวียส
แม่น
นี่นะ มันขนาดที่น้ำเขาเนาะ
โอ้ยขอบใจเด้อลูกเด้อ
อุ้ยตายลูกเขา
ขอบใจเด้อ โอ้ย
เขาจะร่างนมเพิ่น
เดี๋ยวจะเอานมเพิ่น
เอาไปยังไม่ทำ
บัดนี้เด็กน้อยหลายคนเว้ย
วุ่นๆอยู่
แต่บ่ม่วน
ปิดเทอมเดือนหนึ่งพู้นติ
วันที่หนึ่งเปิด
เทนว่าวันที่สิบจะกลับเทนว่า
อืม
ลาพักร้อน
แม่ได้บอกบ่ได้เมื่อนำสุดแล้วว่ะ มามันคุ้มเด้อว่ะ
ลาพักร้อนอีกสิบวัน
อืม
ได้ทวนคืนอยู่บ่คันไปคันกลับไปเรียน
เขาได้เขาได้กันบ้านมาไว้ไหนน้ำนะ
อ๋อ
กันบ้านเมื่อคืนน่ะสี่ทุ่มครึ่งอยู่แล้วแหละ
อืม
โมเหตุกับพ่อหมอแม่รับก่อน
อ๋อ เรียน เรียน เรียนล่วงหน้าไปก่อนเลย
เออก็ให้กันบ้านมาโลด
สองคนนี้ยังบ่ทันได้
ตาไปก่อนหนาป้าตัวหนาคือคู่ไฮไลท์ใช่ว่ะ
ก็คือ เพิ่นเน้นการเรียนขนาดเลยฝั่งไทยแหม
มันคณิตศาสตร์ว่าเมื่อคืนนี่
เน้นการเรียนที่สุดเลยไหม เพราะว่าจบมาจะได้มีงานทำแล้วก็มีเงินเดือน มีเงินเดือนสูงเดะ
เหินเหินเนี่ยเบิ่งเนี่ยยามเต้นเต้นให้เบิ่งละดึง
ดึง
ดึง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 
ดึงดึง ดึง
ดึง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 
ดึง โอ้ยสายจีหน่อยไว้นะ
จ้าเต้นดูอะดะดึงดัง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 ดึง
ตึง
น่าเริ่มเต้นให้เบิ่งแล้
โอ้ยเคลียร์แล้ว
<laughs>
ว ไอ้เต้นกับไอ้มังกรเนี่ยดึง
เต้นดู
ดึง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 
ลาลูกเต้นดูลูก
ดึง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 
เต้นดู ตาเต้นเป็นดู ติ๊งตาดึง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 
จุย นั่งกับบ้านปะ
จริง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 
อย่างได้เยอะอย่างยอง
<laughs>
เฮ้ยไปเที่ยวไปเที่ยว
ถ้าลงทาง
ปีงานเท่นเด้อ
นะฮะ
เออ
ปีใหม่มาตีเด้อ
สงกรานต์กินกันอย่างเทียนเด้อ
อืม
อืมอืม
นี่แหละ
เติมเติม
ต้มต้ม
เป็นเพจวุ่นวาย
เติมน้ำลำไยเด้อเลย
ขนาดนี้ เริ่มต้นที่ตอนจบได้เองนะเรื่องนี้นะเรื่องนี้ตอนหัวเรื่องเริ่มต้นที่ตอนจบ
ชานมเด้อของมันน่ะเด้อ
ยังไม่ได้เห็นยังเลยจบ
ชานมนี่
เรียกมันชานม
ทำนี้เด้อพี่น้อง เนาะ
สิแกงบ่ได้นี่ เห็ดปวกนี่สิแกงบ่หรือสิเฮ็ดแนวใด
ยังบ่มีผักติ๋วซ้ำนี่นะ
เท่านี้บ่มีบ่
อืม
อืมอึดจะค่ะ
มันเบิดแล้วปกติบ่มียอดแล้ว แก่เบิดแล้ว
ไปมิ่งในวันจันทร์กับวันเมื่อเนาะ
เมื่อมันนี่แหละ
เรื่องมื้อนี้บ่
จะไม่นี่หมอจะอะไรไม่มีเนี่ย
อยู่กันหลายคน อบอุ่น <laughs>
เอาให้น้อง
เอาเลย
อย่า
อ้ายอ้ายแล้วมันก็ได้
เออ
อืม
<laughs>
เอามันแยกกันสู้กูว่ากูปวดหัว
ดินที่กองเพิ่นได้
เสียงไห้อยู่บ่
บ่พอหน้าที่อยู่นำกันนะวุ่นวุ่นจากอีหยังสองคนนะบ่ได้ถือกันบ่แม่นว่าสินั่งเล่นนำกันบ่หม่อมแม่เฮ้อ
เต้นให้ปูบอยเบิ่งดู
งาน
ดิ้ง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 
อ้าวเฮ้ยยังไม่แล้วอีกเหรอ
ดิ้ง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 แน่
จะแล้วยังไงคะ
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อ
หัวดู
โอ้ ปิวกะด้อแท้คุมื้อนี้เหรอ ละลายไขมันบ่
ถามนะแม่ว่าใกล้ใกล้เซเว่นบ่ทางไป
มันเอาเด้อ
บ่ ผ่านเซเว่นอยู่ไปรวมน่ะ
พาน้ำ
เออ
อยากได้ยัง
อยากให้เขาเบิ่งนมให้ คันได้ไป
อย่างนี้กอง
เทื่อบ่ได้อยากเข้าไป
มาแล้วจังส่งหูให้
เออ บ่ได้อยากไปช่องบ่เคยแวะจักเทื่อติ
เอาเอาอายหายนะลูก เอามาเลย
ส่วนแม่ก็มิจะฮอดนะเจ็บร้อยโลด
บู๊
เสียเงิน
แต่มือบ่อยากแว่พัดบ่แว่บ่
<laughs>
บ้านนี่หมอบ่แว่บ่ ยังก็อเมซอนบ่แว่บ่อเมซอนนะ
เจ็ดใช่ไหมละ
เขากินกันอเมซอน
จริงเลย
อืม
จะจริง
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเด้อ สบายดี
จริงเลย